เพชรพารวยสวัสดีซี่สู่ผู้สุขคนครับผม เมื่อนี้กับวันอาทิตย์ที่เจ็ดเนาะพี่น้องวันอาทิตย์ที่เจ็ดสิมาให้แนวทางลาวพัฒนากันต่อเราพี่น้อง หลังจากวันศุกร์มันออกไปแล้วบนมันก็ออก ศูนย์ห้าหกล่างก็คือห้าศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ เป็นยังไงพี่น้องเฮาโชคมานกันบ่ แอดเน้นให้ฟันธงให้แค่สองคู่ สองคู่สองหาง แต่ เอฟ ซี บ่ใครเบิ่งดอกเพราะว่าเลขมันก็หลุดมาสองงวดสามงวด มาเข้างวดนี่เข้าตัวเน้นไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้เด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นนั่น เลขออกแล้วมาป้ายสีแต้มสีเอา แล้วก็เข้าไปเบิ่งในกลุ่มก็ได้พี่น้องเลี่ยนเบิ่งอยู่ในกลุ่มก็ได้พี่น้อง เน้นให้เก้าห้าห้าศูนย์ ก็คือเข้าห้าศูนย์ตรงๆเนาะพี่น้องสำหรับผู้ทุนหน่อยก็คือคิดว่าสิได้ เนาะพี่น้อง แต่เลขวิ่งให้สี่กับห้าก็เน้นที่ห้าส่วนจับคู่ก็มาเน้นห้าเก้าห้าศูนย์ก็คือเข้าห้าศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ เลขบนมันก็ออกห้าหก หานี่มาทั้งบนทั้งล่างสายวิ่งสายหลุดยังใดก็ได้พี่น้อง แต่ เอฟ ซี ก็สิบ่โชคบ่หมานดอกเพราะว่า เอฟ ซี บ่เบิ่ง เพราะว่า เอฟ ซี เพิ่น เลียนผ่านหมดเนาะพี่น้องเนาะ เลขเข้าห้าศูนย์ตรงๆ ก็บ่เห็นคอมเมนต์มาอีหยังเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องท่านใดสนใจเข้ากลุ่มเด้อพี่น้องเด้อเข้าฟรี เบอร์ก็ตามนี่ละ add ไลน์เข้ามาได้ตามเบอร์นี่เข้าฟรีดอกพี่น้องบ่ได้เสียเงินเสียค่าอีหยังดอก บ่ได้เสียค่าใช้จ่ายอิหยังดอกเสียแต่ค่าเน็ตพี่น้องเฮาล่ะ มีแนวทางลาวพัฒนาห้าน้อย ก็คือลาวอันแอด ลาวแอดดามันนึงกับเขาหนึ่งห้าตรงๆแม่พี่น้อง ลาว กับเขาเนาะพี่น้องยามมื้อเช้าเมื่อกี้แม่ลาว ลาวประตูชัยอหย่างลาว สามัคคีบ่ ประชาชนลาวเนี่ย มึงหนึ่งกับเขาลาวอันนั้นอหย่าง ลาวแอดด้าบ่ เข้าหาหนึ่งตรงๆพี่น้อง มึงหนึ่งกับเข้าหาหนึ่งตรงๆ แต่ลาวพัฒนา เอฟ ซี ขอมากก็จัดให้พี่น้อง มืออื่นผุนวันจันทร์แต่ เอฟ ซี ก็ขอมากก็สิลงให้ วันจันทร์ที่แปด ลาวพัฒนา บนล่างวิ่งโลด บนล่างวิ่งโลด แปด แปดกับเก้า เก้านี่ไปได้ทีละงวดได้พี่น้องได้เก้านี่ เก้านี่บาบางวดเว้นงวด เก้านี่ คิดว่าต้องมานะพี่น้อง คิดว่าต้องโง่ขึ้นมาอีก แต่ให้เน้นที่แปดได้พี่น้องได้เน้นที่แปด ระวังเก้ามันที่โง่ขึ้นมาอีก มันไปได้แค่งวดเดียวก็โง่ขึ้นมา เก้า ระวังไว้ มันคือบ่ออกหนวดละตีคือยัง ส่วนจับคู่ก็คือ แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดสองแปดสามแปดสี่ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ ส่วนเลขสามตัว เจ็ด แปด สอง หก แปด สี่เพราะว่าเน้นที่แปดเนาะพี่น้องเนาะ เจ็ดแปดสอง หกแปดสี่ ตัวเน้นนะพี่น้องนี่ งวดที่แล้วโอ้ยตัวเน้น บ่เข้า มันมันโอ้ยเขาที่พี่น้องโอ้ยบ่เข้า เน้นที่แปดสี่ แล้วก็แปดสอง เน้นในสองคู่คือเก่าพี่น้อง งวดที่แล้วก็เน้นเก้าห้า เอ้ยห้าเก้าห้าศูนย์ อันนี้แปดสองแปดสี่ ขั้นแปดบ่มากก็ขี่มาตัวนี้แหละพี่น้องเก้าสองนี่ เก้าสี่นี่ ถ้าแปดไม่มาแปดสาม เก้าสามเป็นตัวกันตัวร่อง เป็นตัวกันตัวระวัง เอาขอให้แตกต่อเนื่องเขาต่อเนื่อง พี่น้องหกคู่หกหางบนล่างไปกลับมักตัวใดชอบตัวใดพิจารณาเบิ่งบ่มักเข้ากับพานนะพี่น้องเด้อ วันจันทร์ที่แปด กรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนา บนล่างวิ่งแปดกับเก้าเน้นที่แปดส่วนจับคู่เนี่ยก็คือแปดสองแปดสามแปดสี่ เก้าสองเก้าสามเก้าสี่เน้นแปดสองกับแปดสี่ ส่วนเลขสามตัวเนี่ยก็เจ็ดแปดสองหก แปดสี่ ตัวเน้นนะพี่น้องเนี่ยตัวเน้นตัวเด่นคือหก แปดสี่เป็นตัวเน้นเป็นตัวเด่นนี่ นี่แหละตัวเน้น อ่ะแคปหน้าจอตามนี้ครับผมมากระจัดขัดกระพานได้พี่น้องได้ตัวเลขเป็นแค่แนวทางขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานสู้ผู้สู้คน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม